สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เด็กจิ๋วจะมารีวิว นี่ค่ะของทั้งหมดที่ซื้อมาจากเมืองจีนนะคะ เอาอย่างแรกก่อนเลยนะคะ นี่คือ แก้วนะคะ แก้วอันนี้ของ
ขวดยาพิษค่ะ
ขวดยาพิษ
ตอนซื้อวิธีการทำเนี่ยนะ Amazing มากต้องไปดูในคลิปนะคะ Small World นะคะ เดี๋ยวที่บ้านเซฟทำยังไงคะ
เขาเปิดฝาหัวใช่ไหมคะ แล้วล้วงผู้กันเข้าไปเขียนข้างในค่ะ ผู้
เออ
กันเขาต้องเป็นแบบงอด้วยนะคะ
โชว์ดูหน่อยค่ะโชว์ดูหน่อยเด็กจิ๋วเลือกลายอะไรมาคะ
มีลายนี้
นี่ของเด็กจิ๋ว
อันนี้เด็กจิ๋วเลือก อันนี้ป๊าป๊าเลือกเขียนชื่อว่าเด็กพริมไปด้วยนะคะนี่ อันนี้คือมีสลักชื่อพิมพ์ไปด้วยนะคะ เห็นไหม แล้วก็เป็นกระยึกกระยักภาษาจีน
แชง เนี่ย เขายัดคุกกันไปในขวดแล้วเขียนนะจิ๋วเจ๋งนะ
ใช่เขายัดผู้กันไปในขวด และต่อไป
สุดยอดอ่ะ
โดราเอมอนพัดลม นี่นะคะ
อันนี้เอาไปใช้จริงมาแล้วคะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะที่เทียนจินกำแพงเมืองจีน
ช่วยได้ไหมฮะ
ช่วยได้นะคะไม่มีลมเย็นนะคะ นะคะอันนี้เป็นลูกข่างก็คือแบบค่อยๆไหลลงไปปุ๊บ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 มันจะมีไฟแกะเลยเหรอคะ
แกะเลยค่ะแกะเลยค่ะ อืม
นี่
อุ้ย
ขอโทษค่ะ นี่มันถอดได้นะคะ
โอ้แขวนไว้ข้างนอกแขวนไว้ข้างนอก ไม่ได้ไม่ได้
ไม่จริงๆมันได้แล้วนะคะ
มันต้องมีจังหวะ
เดี๋ยว
ช้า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 กว่านี้อีกช้ากว่านี้อีกช้ากว่านี้อีก เออไม่มีไฟครับเด็กนี่ไง
เอ๊
มันต้องมีจังหวะนะ
เฮ้ยมันเป็นสีฟ้าแล้วบางทีมันเปลี่ยนสีแดงด้วยเห็นไหมคะ
เออ แล้วของเล่นจีนนี่สุดยอดอ่ะ เสียจังหวะแล้ว
นี่ขอเสียงปรบมือต้อนรับเคมู
มาแล้วค่ะ ไหน
เคมูลองทำเลยค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจิวขอสาธิตก่อนนะคะ
อุ้ย อันเนี้ยวันนั้น เล่นที่ร้านมันต้องใช้แรงเหวี่ยงพอสมควรเนาะ
นี่นะคะ เฮ้ย
มันต้องเขาไม่ใช่แรงเหวี่ยงเขาเรียกอะไรจังหวะมันต้องถูก
ไม่ได้ใช้แรงใช้จังหวะ
เนี่ยดูนะคะ
อ่ะ วันนั้นแม่ก็ทำไม่ได้ อ๋อนี่ไงเนี่ยพิมพ์ทำแล้วมันจะติดโอ้ตายกิ้งออกมา <laughs> วันนั้นแม่ทำไฟไม่ติดนะทำยังไงก็ไฟไม่ติด
ไหนครับมนทำไหมครับ
ลองเอ็นข้างหน้าก่อน
เนี่ยมันจะติดอย่างเงี้ยแม่ทำเนี่ยมันติดอย่างนี้อยู่เรื่อยเลย เนี่ยมันไม่ได้อ่ะ
ให้มันค่อยๆเวิร์บไปสิแคมูลให้ค่อยๆเวิร์บไป
มันต้องอยู่ข้างนอกใช่ไหมลูก
มันต้องอยู่ข้างนอกมัน
ข้างนอกข้างนอก
เนี่ยมันจะติดอย่างเงี้ย
แคมูลในขวดนี้เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้พูดไปแล้วค่ะขวดน้ำยาพิษนะคะ
ขวดละ 40 หยวน40หยวนก็200บาท
เนี่ย เขาบอกมาเท่าไหร่นะ
ตอนแรกเขาบอก60หยวน บอก60หยวนค่ะแต่ร้านนี้เขาไม่ยอมให้ต่อเยอะแต่ว่าเขาใช้ฝีมือนะเราไม่อยากต่อเขาเยอะร้านเนี้ยเพราะว่าเขานั่งเล็งทำแบบ
เกรงใจเขา
ละเอียดแบบมากอะค่ะพู่กันอัน
ไม่ได้ว่าธรรมดาว่าเป็นรูปม้าดูดิสวยงามมากนะมีไล่แสงเงา
ใช่แล้วเขาพู่กันเขาอันเล็กมากแล้วเขานั่งแหย่เอาพู่กันแหย่เข้าไปตรงปากขวดใช่ไหมแล้วก็เพ้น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 โอ้โห
อืม
เฮ้ย
ให้ความพยายามเขานิดนึงได้ไหมลูก
แต่มึง
เฮ้ยได้แล้วไปลุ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 
มือแรงไปมันเร็วไปเปล่า อยู่ดีโดนหัวป้ากัน
โอ้ยไฟมันไม่ติดนะ
ไม่ได้มันต้องเร็วกว่านี้อันนี้ป้าลองบ้างมา
ปวดแขนเลยอ่ะที่ร้านนะเจ๊ทำใหญ่เลยวู้วู้วู้ไฟติดอ่ะอาเจ๊อ่ะที่ร้านอ่ะ
อันนี้กี่หยวนไง
เมื่อกี้ โอ๊ยนั่นไงว่าแล้วเชียว
หัวแตกเลย
ไม่ถึง100 บาทนะถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะประมาณ80 บาทอะไรเงี้ย เนี่ยไฟอ๋อติดแล้วลูกติดแล้ว
เออจิ๋วเก่งอ่ะ
แบบนี้แหละแบบนี้แหละแบบนี้แหละ
เมื่อกี้ก็ทำได้แล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนสีด้วยไหมใครมึงเห็นปะ
ทำอะไรนะ
เปลี่ยนสีด้วยเห็นไหม
โอ้ เก่งอ่ะแม่ทำไม่ได้เลย
คือของเล่นจีนเจ๋งๆเยอะนะแต่ว่าไม่ถูกนะแพง
อ๋อนี่เล่นอันนี้ยังเปลี่ยนหน้ากากโอ้โหเป็นอะไรที่แม่ชอบมาก
ยัง อันนี้พูดไปแล้วนี่พูดไปแล้วนี่พูดไปแล้ว
อันไหน
นี่ก็ประมาณ10 กว่าหยวนนะ อันนี้เนี่ย
คือจะบอกนะคะว่า
อะไรคะ
ถ้าหมุนมากๆมากๆเร็วๆๆๆมันจะสับสนมันจะงง
งงหัว เอามันลายอะสิตามันลายอันนี้กำแพงเมืองจีนค่ะ
<laughs>
อันนี้เป็นของที่ระลึกเป็นปูนไหมเป็นเขาเรียกอะไรเรซินเนาะ
อืม
เป็นรูปกำแพงเมืองจีน
อันนี้ไม่ใช่เรซินมั้งนี่ปูนปลาสเตอร์มั้ง
เหรอเมื่อวานแม่ทำตกพื้นด้วยไม่เห็นแตกเลยอะค่ะ
อ้าว อ๋อ
แมกเนต รูปซูสีไทเฮา
เด็กจิ๋วเขาเรียกซูชิซึ่งถูกนะ
ซูฉีถูกเพราะว่า พี่ไกด์อ่ะคนจีนอ่ะเขาไม่เรียกพูดเขาไม่เรียกซูสีนะเขาเรียกว่าซื่อฉี
โอ้ขอโทษค่ะ
ซื่อฉี the Queen
ซื่อฉีใส่เฮา
ซื่อฉีแกะออกมาเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกมา
แต่หนูพูดว่าใส่เฮานะ
ไม่ใช่ไซเฮา
ไข่เฮา
ตอนนี้ครับคุณยังไม่บอกเลยนี่เป็นของที่ซื้อมาจากเมืองอะไรฮะเมื่อกี้ยังไม่พูดเลย
ปักกิ่งค่ะเอ้ยไม่ปนกันปนกันอันนี้ซื้อปักกิ่งค่ะอันนี้ปักกิ่งอันนี้ปักกิ่ง ส่วนอันโถไอที่ขวดยาพิษเนี่ยซื้อมาจากเทียนจีนนอกนั้นซื้อปักกิ่งหมดเลยเนาะซื้อปักกิ่งหมดเลย
เทียนจีน อืม
แล้วก็มีอันนี้เปลี่ยนหน้ากากเนี่ยอันนี้รู้จักกันไหมคะโชว์งิ้วเปลี่ยนหน้ากากเนี่ย แม่เคยไปดูของจริงที่เป็นงิ้วเปลี่ยนหน้ากากเนี่ยที่
อืม
มาด้วยค่ะ
คุณหมิงใช่ไหม
ชอบมากชอบมาก
ชอบมากคือ
อันนี้มันเปลี่ยนหน้ากากไม่ได้นะคะ
คนเนี่ยนะน้องพิมพ์ เป็นคนเนี่ยนะ ทำหน้าเป็นสีดำอยู่แบบวาดรูปหน้าสีดำแบบนี้ แล้วก็ทำมือวึบหน้ากากก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองวึบเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็หันปุ๊บเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำยังไงอะ
ทำได้ยังไงแบบ
ไม่แล้วก็โชว์แบบระยะประชิดเลยนะแบบเนี้ยเห็นแบบ
ใช่เรานั่งใกล้เขามากนั่งแถวแรก
จับ ถ่ายวิดีโอมายังไง slow ยังไงก็ไม่เห็น
ป๊าป๊าแบบถ่ายวิดีโอมาแล้วก็แบบมันค่อยๆนั่งดูกันว่าเขาเปลี่ยนยังไงอะ จับไม่ได้
ไม่นี่เนี่ยแบบเนี้ยจิ๋วรูปแบบเนี้ยฟลุปเปลี่ยนเลย
เนี่ยเขาแค่ทำอย่างเงี้ย
ฟลุปเปลี่ยนเลย
มีแบบสะบัดหน้าด้วยป๊าสะบัดหน้าแล้วเปลี่ยนก็มี
อืมเจ๋งมาก
เก่งมากแล้วแม่ก็เลยประทับใจในโชว์งิ้วเปลี่ยนหน้ากากมาตั้งแต่นั้นมาทีนี้ตอนนี้เรามาเจอตุ๊กตางิ้วเปลี่ยนหน้ากากเราก็เลยซื้อมาเป็นที่ระลึกเลย นี่เขาทำไงนะป๊า ทำอย่างเงี้ย นี่เห็นนะเปลี่ยนละ
อ๋อ
นะ
<laughs>
น้องพิมเปลี่ยนให้ไก่เขาปึ๊บปึ๊บ เหลือง
อ่ะนี่เห็นไหมข้างหลังอ่ะ
อ้าว
อ้าว
<laughs> ไม่ตัวจริงก็ไม่ได้ อันนี้มันเป็นตุ๊กตา
<laughs> มีกี่หน้ามีกี่หน้าครับ
ของที่ระลึก
หนึ่ง
หน้าขาวหน้าขาวลาย
สอง สาม
หน้าเหลือง
สี่
หน้าขาว มีแค่สีหน้า
ไหนเปิดให้ป้าดูมั้งสิป้าไม่เห็นนะครับ
นี่นะ 1
หนึ่ง สอง สาม
3
สี่
4วนละ
อืมไอตัวเนี้ยพลาสติกเนื้อดีนะตัวนี้รู้สึกจะแพงนะครับมูลเท่าไหร่อ่ะ
มีแค่สีหน้า 40 หยวนนะ200 บาท
เออป้าอยากมาใส่ตู้โชว์ป้าชอบ
โอ้ชอบมากเพราะว่าเราแบบชอบงิ้วเปลี่ยนหน้ากากมากเป็นอะไรที่เก่งอ่ะ
นี่หลังจากดูแล้วเราก็ไปหาข้อมูลกันนะปรากฏว่าเป็นอะไรนะผ้าไหมเหรอ
เก่งมากๆเขาเป็นผ้าตอนแรกเราดูว่ามันเป็นอะไรเขาจะเป็นผ้าบางๆใช่
บอกเป็นผ้าไหม บางๆแล้วซ้อนกันเป็นสิบสิบชั้นนะ
ใช่ แล้วคนหนึ่งเขาเปลี่ยนหลายหน้ามากไม่ใช่เปลี่ยนสีหน้าเท่านี้นะเขาเปลี่ยนเยอะมากเลย
เจ็ดเป็นสิบเลย
ถ้าใครอยากดูใช่ไหมแม่ว่าใน YouTube ต้องมีลองเสิร์ชคำว่างิ้วเปลี่ยนหน้ากากหรือว่าเอ้ยเป็นต้องเป็นภาษาจีนสิเขาใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ภาษาไทยก็มี
เหรอ
คนมีคนมาถ่ายนะไว้ล่ะ
โอ้ โอ้
มาถ่ายไว้เลยแต่ว่า
เราไม่ได้เอาลง YouTube
มันเป็นวิดีโอเทปอะ
โอ้สมัยก่อนที่เราไปดูยังเป็นวิดีโอเทปอยู่ โอ้ชอบมากอ่ะ
<laughs> คือที่เราไปปักกิ่งเนี่ยจะรู้ว่าซื่อฉีไทเฮาเนี่ยแบบว่า ทรงอิทธิพลมากนะ
ใช่แต่ว่าคนจีนไม่ชอบเขา
อืมแต่เขามี
คืออันนี้
story เยอะมาก
ข้อมูลจากไกด์นะ
ทำไมคนจีนไม่ชอบเขาอ่ะ
ก็หาว่าเขาปกครองประเทศแล้วประเทศจีนแบบไม่ย่ำแย่อะไรเงี้ย
ขนาดเรื่องแตงโมยังไปว่าเขาเลย
อ๋อ
ว่าอะไรครับหมดแล้วคือ
ว่าเขากินแตงโมอันที300ลูกแล้วก็หน้าร้อนหนึ่งกินแตงโม300ลูกแล้วกินก็ไม่กินทั้งลูกด้วยนะกินเฉพาะตรงกลางที่มันหวานที่สุดอะตรงกลางที่มันอร่อยที่สุดอะ
อืม
ตรงอื่นไม่กินแล้วทุกๆฤดูร้อนก็จะย้ายจากพระราชวังกุ๊กกงไปที่พระราชวังอี้เหอหยวน
ทำไมคะ
ไปตากอากาศไงเพราะว่าตรงนั้นมันอยู่ใกล้น้ำมันจะเย็น
โหแล้วมี story เยอะจับหลานไปขังอะไรเงี้ยโอ้ยเยอะเยอะแยะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มาก
เออ
จับลูก
หลาน
ไม่คนที่ขังนั่นคือหลานเขา
ไปขังในกำ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็จับหลานตัวเองแต่งงานกับหลานของหลานอะไรก็ไม่รู้น่ะ
คุกเลย story เยอะมาก
เยอะมากคือเหมือนกับว่าเขาเป็น ผู้หญิงที่มีอิทธิพลมากในยุคนั้นน่ะแล้วก็เหมือนกับคนจีนก็เชื่อว่าเป็นเพราะเขาอะทำให้
ต้องบังคับให้แต่งงานด้วยอ่ะ
อ๋อก็เขาจะควบคุมทุกคนไงเขาต้องเอาทุกคนเนี่ยเขาควบคุมได้หมดเทพธิดา
เทพธิดา
เทพธิดาเมฆ
แห่งก้อนเมฆ
เป็นตุ๊กตาบาร์บี้จีนไม่ใช่ของปลอมเป็นของจริงนะคะยี่ห้อว่า
เขิน
เขอ
เขอ ต้องมีตัวอาหัวลิ้น
เขอ เขอ
เขอ คือเขาบอกว่ายี่ห้อเขินเนี่ยเรียกว่าเขินละกันเป็นบาร์บี้จีนนอกจากใส่ชุดนี้แล้วเขาก็จะมีชุดแบบ
เทพธิดาแห่งมังกรเทพธิดาแห่งดอกไม้เทพธิดาแห่งป่าเทพธิดาแห่ง
ชุด ทัน ชุดหมายถึง
วังอะไรแบบนี้
ชุดจีนโบราณแบบนี้มีเยอะมาก
นี่เราซื้อ มาเพราะชุดนะ
ชุดสวยมากๆทุกชุดตัวหนึ่งตกประมาณ
700 กว่าบาท
เราซื้อมันในราคา160กว่าหยวนใช่ไหม160กว่าหยวน
800 บาทเหรอ
ประมาณ800บาทเพราะว่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่แต่ถ้าอันไหนที่เป็นรุ่นเก่าแล้วเนี่ยเขาจะลดเยอะก็เหลือประมาณแค่130หยวนเอง แล้วก็จะมีแบบตัวละ100หยวนก็มีอันนั้นจะใส่ชุดธรรมดาแต่ถ้าหลายๆร้อยหยวนแพงๆนั่นคือใส่ชุดแบบโอ้โหอลังการมากเป็นแบบเจ้าแม่เทพธิดาอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
300 หยวนก็มี
คือเจ้าแม่เทพธิดาคืออะไร
คือแบบว่าอลังการมากเลย
อลังการยังไง
ไหนขอแม่ลองหน่อยค่ะ
มันยากนะเพราะมันถือ
มันเบี้ยวแล้วมันเบี้ยวไม่ได้ปะ
ดูมือแล้วก็ไม่ได้แคมูลมันต้องมีจังหวะ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวมันให้มันขึ้นมา
มันกระดกนิดเดียวอ่ะอาเจ้เขากระดกนิดเดียวไม่ต้อง
เจ๊ดกมือนิดเดียวอ่ะ
เออ รอนิดนึงอย่าเร็วเกินเร็วเกินเร็วเกิน
เห็นไหมพอรอปุ๊บมันก็ไม่ได้เลยปะ
เอ๊ะ
เออนี่แคมูลลองเห็นนี่
โอ้ยมันยากเงี้ย
ไม่มันปั่นเข้าไปข้างในไม่ได้
โอ
มัน้
ยปวด
ของเล่น
ต้องปั่น
แขน
ของเล่นที่ฮิตสุดที่ประเทศจีนตอนนี้คืออะไรฮะ
finger spinner เขาเรียก finger spinner ป่ะ
เขาเรียกเราไม่รู้
ที่มันหมุนนิ้วอย่างเงี้ยริ้วแล้วก็หมุนที่นิ้วอ่ะ
ฮิตมากแบบว่า
โอ้โหมีทุกร้านทุกเมือง
แต่ไม่ถูกนะไม่ถูกนะ100
ขนาด
กว่าบาทถูกไหม
ขึ้นไปบนกำแพงเมืองจีน
อืม
ยังมีขาย <laughs> มันแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะคือแบบว่า
นี่นะคะ
คือต้องทุกร้านต้องมีอ่ะในประเทศจีนโอ้
โอ้
โอ้
ย
ย
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเราขอฝึกกันก่อนนะทำไมมันยากอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอไป
ไอ้เหี้ยค่ะ เฮ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย